เราก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะติดเชื้อตรงนี้ได้ แต่ตัวเรานะคะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะหยุดเชื้อได้เช่นกัน ถ้าตัวเรานะคะ มีกำแพงที่แข็งแกร่ง มีกำแพงที่หนามากพอนึกถึงว่าด้านหน้าเนี่ยค่ะ เป็นเชื้อที่พลังงานลบ แต่ถ้าตัวเรามีเกราะป้องกัน หรือมีกำแพงที่หนามากๆแล้วนะคะ เชื้อพลังงานลบที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยค่ะ มันจะเข้ามาเจาะหรือทำอะไรเราไม่ได้ เข้ามาทำร้ายเราไม่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นและนอกจากถ้าเรานะคะ เข้ามาทำร้ายเราไม่ได้เนี่ย เรายังสามารถที่จะไปช่วยนะคะ ไปช่วยคนที่เขาตกอยู่ในสภาวะ อยู่ในคลื่นสนามแม่เหล็กนั้นนะคะ ดึงมือเขาขึ้นมาได้ ฉุดเขาออกมาจากสถานการณ์แย่ๆเหล่านั้นได้ ถ้าตัวเราแข็งแกร่งพอ และตัวเราเนี่ยค่ะ เราจะเป็นผู้เปลี่ยนสถานการณ์ได้ เปลี่ยนสถานการณ์ที่แย่ๆ เปลี่ยนสถานการณ์ที่เลวร้าย เปลี่ยนสถานการณ์ทุกอย่างให้มันค่อยๆดีขึ้นได้ เราสามารถช่วยได้ คนที่ช่วยได้คนแรกเลยคือตัวเราเลย ถูกไหม เพราะเรามีสติไง เราเป็นคนที่มีสติ เรารู้ตัว เรามีพลังงานความคิดบวกที่สุดๆ เพราะนั้นตัวเราเนี่ยเราช่วยคนแรกคือช่วยตัวเรา ช่วยตัวเอง ไม่ให้ตกไปอยู่ในคลื่นพลังงานสนามแม่เหล็กลบอันนั้น